เชื่อไหมว่ามันจะมียุคหนึ่งที่ผู้หญิงตัวเล็ก ใส่แว่น ดัดฟันเป็นอะไรที่ popular มาก ตอนนั้นกำลังจะดัดฟันแล้ว ตัวเล็กแล้ว ขาดแค่ใส่แว่นทำไงดี แล้วก็เกิดไอเดีย ปิ๊ง พี่สาวสายตาสั้นได้ใส่แว่น เพราะอ่านหนังสือเยอะ หลังจากนั้นก็อ่าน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 แล้วก็อ่านในที่แสงน้อยๆเข้าไว้ ผ่านไปสักพัก สั้นสมใจ ดีใจมาก ได้ใส่แว่น แต่เวลาล่วงเลยไป วงการสายตาสั้น เข้าแล้วออกยาก มันสั้นเรื่อยๆ สั้นจนถึง 900 จากตัวเล็ก ดัดฟัน ใส่แว่น กลายเป็นตัวเบ้อเร่อแว่นหนาเตอะ แล้วพอแว่นหนา ใส่ยังไงก็แว่นหนัก ดั้งไม่มี แว่นหล่นตลอดไปอีก ยังไม่รวมตอนไปกินชาบูหมูกระทะ ควันเข้าเป็นฝ้า กินไม่ทันเพื่อนฝูง ถอดแว่นทีนึงเหมือนมองอะไรไม่เห็น เคยทำแว่นหัก ลืมเอาคอนแทคไป สภาพตอนนั้นรู้สึกเคว้งคว้างมาก ยังไม่รวมกับบางครั้ง ลืมว่าถอดแว่นไว้ตรงไหน คำหาทั้งวัน นี่เป็นแค่เหตุผลบางส่วนเท่านั้น เหตุผลสำคัญ อยากสวย เอาเป็นว่ามาเข้าเรื่องเลยดีกว่า ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนว่านี่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของแอดนะคะ ซึ่งอาการอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ซึ่งศูนย์เลสิกที่แอดทำมีให้เลือก2แบบ คือ 1. เลสิกคือการเปิดกระจกตา โดยใช้เครื่องแยกชั้นกระจกตาให้มีความหนาประมาณ1ใน3ของความหนาของกระจกตาทั้งหมด แล้วใช้เลเซอร์ขัดเนื้อกระจกตาชั้นกลาง เพื่อเปลี่ยนความโค้งของกระจกตาโดยรวมแล้ว จึงปิดผิวกระจกตาเข้าที่เดิม แล้วยิงเลเซอร์ลงไป 2. PRK คือการขูดผิวกระจกตาชั้นนอกสุดออก แล้วยิงเลเซอร์ลงไป เป็นวิธีการผ่าตัดรักษาสายตาผิดปกติแบบถาวรวิธีหนึ่ง โดยการลอกผิวกระจกตาด้านนอกสุดของกระจกตาออกก่อน ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายผิวถลอก แล้วใช้เลเซอร์ ปรับแต่งความโค้งของผิวกระจกตาโดยตรง วิธีนี้เป็นวิธีที่มีมาก่อนเลสิกหลายสิบปี และยังใช้จนถึงปัจจุบันค่ะ ส่วนจะทำได้ไม่ได้ยังไง ต้องไปตรวจสายตาก่อน เพราะทำได้ไม่ได้ต้องอยู่กับความหนาของกระจกตา กับเช็คว่ามีโรคทางจอประสาทตาไหม ก่อนทำก็โทรนัดตรวจสายตา ขอคำแนะนำต่างๆ ซึ่งพี่พยาบาลจะแนะนำวิธีการเตรียมตัวก่อนตรวจอย่างละเอียด โดยต้องงดใส่คอนแทคเลนส์อย่างน้อย 5-7 วัน เพื่อให้วัดสายตาได้คงที่ วันตรวจให้สระผมมาก่อน เพราะจะสระผมเองไม่ได้ 7 วัน แล้วก็ไม่ต้องแต่งหน้าและงดฉีดน้ำหอม พี่พยาบาลจะนัดให้เราไปถึงแต่เช้าเพื่อทำประวัติ วัดค่าสายตา วัดความดันลูกตา วัดความหนาและความโค้งของกระจกตา ซึ่งเวลาตรวจจะมีการหยอดยาขยายม่านตาด้วย เวลาหยอดเสร็จภาพจะเบลอๆหน่อย ถ้าผลออกมาว่าเราสามารถทำเลสิกได้ กระจกตาหนาพอ หรือไม่เป็นโรคเกี่ยวกับดวงตา ก็รอให้ม่านตาหดเป็นปกติ แล้วทำตอนบ่ายวันนั้นได้เลย แอดสั้น 900 แล้วก็เอียงนิดหน่อย โชคดีที่กระจกตาหนาพอ แอดตาแห้งมากและตาเล็ก หมอบอกว่าจะเจ็บหน่อยตอนใส่ที่ถ่างตา หลังทำเลสิกต้องทำใจว่าตามันจะแห้งประมาณ 6 เดือน ซึ่งแอดไม่มีปัญหา เพราะว่าเบื่อใส่แว่นตลอดชีวิตแล้ว พอถึงช่วงบ่ายม่านตาแอดหดประมาณบ่าย 2ก็เริ่มเตรียมตัวทำโดยพยาบาลก็จะให้เราใส่เสื้อคลุม หมวกคลุมผม และรองเท้าปลอดเชื้อ แล้วก็ไปล้างหน้า ขึ้นไปเตรียมตัว ก่อนทำพี่พยาบาลจะหยอดยาชา และยาอีกหลายตัวให้ ก่อนถึงคิว บอกตามตรงว่ากลัวมาก จะเปลี่ยนใจก็ไม่ทันแล้ว แต่ที่นี่เขามีบริการจับมือ แอดขอให้พี่พยาบาลเข้าไปยืนจับมือในห้องอย่างไม่ลังเล ถึงคิวขึ้นเขียง หมอเริ่มเอาพลาสติกมาแปะเพื่อเก็บขนตา จากนั้นหมอเอาที่ล็อกตามาขึงตาเรา และหมอใส่เครื่องมือถ่างตา ก็ต้องบอกว่าเจ็บแบบที่หมอบอก แต่เจ็บแบบทนได้ เวลาเจ็บพี่เขาจะบีบมือให้กำลังใจ แล้วบอกว่านิดเดียวค่ะ ทนแป๊บนะคะ จากนั้นจะมีจุดโฟกัสให้เราคอยมอง ช่วงนี้เราจะเห็นแบบเบลอๆให้มองนิ่งๆ อย่ากรอกตาขั้นตอนสำคัญ ทีนี้หมอก็จะเปิดกระจกตาแล้ว ที่ตอนได้ยินชื่อก็โคตรกลัว แต่ตอนนี้ไม่เจ็บเลย พรึบ มันเป็นความรู้สึกพรึบแค่แวบเดียวเท่านั้น เหมือนมีอะไรมาดูดตา ไม่เจ็บ พอเปิดกระจกตาแล้ว หมอก็จะเช็คว่าขอบกระจกตาเรียบร้อยดีไหม ถ้าเรียบก็จะลงมือเลเซอร์เลย โดยความนานจะขึ้นอยู่กับค่าสายตา สั้นมากก็จะยิงนานหน่อย ของแอดก็จะนานๆนิดๆ ยิงแก้ค่าเอียงก่อน แล้วค่อยยิงแก้ค่าสั้น แต่ที่ยากที่สุดสำหรับแอดคือ ห้ามทำตาลอกแลก เพราะกระจกตาจะย่นได้ ให้มองที่จุดโฟกัสที่เป็นไฟสีเขียวอย่างเดียว แต่มันจะมีช่วงที่เรามองไม่เห็น หมอเขาจะคอยบอกว่าให้เรามองตรงไหน แล้วมันยากยังไงนะหรอ เพราะแอดไม่รู้ตัวเลยว่าแอดกอกตาไปมาเหมือนคนเสียสติที่กลัวจัด โชคยังดีที่กลัวแล้วยังนอนตัวแข็ง คุณหมอก็ใจเย็นมาก พยายามบอกให้มองลงมาตรงๆให้ได้ กว่าจะยิงเลเซอร์ได้แต่ละที ทุกคนในห้องผ่าตัดลุ้นๆตามกัน พอปิดกระจกตาแล้วก็เป็นอันเสร็จย้ายไปทำอีกข้างต่อ พอเสร็จสองข้างก็จับเราไปวัดสายตาอีกที โดยรวมใช้เวลาในห้องผ่าตัดแค่ 15-30 นาทีเอง หลังจากทำเสร็จหมอจะปิดตาอุลตร้าแมนให้ติดไว้ทั้งคืนยันเช้าวันรุ่งขึ้น ค่อยถอดออก เช็ดตาตามที่พี่พยาบาลสอนมา หลังจากทำเสร็จจะมองเบลอๆลืมตาไม่ขึ้นเป็นปกติ หลับตาไปเลยสำคัญมากว่าหากใครคิดจะขับรถมา หรือสตองพอมาคนเดียวได้ ขอร้องค่ะว่าอย่า ถือว่าแอดขอ เพราะแอดทำมาแล้ว สุดท้ายต้องโทรตามเพื่อนมารับตอนทำเสร็จการที่จะถางตาให้ลืมได้มันยากมาก ที่สำคัญกลับบ้านให้นอน นอนแล้วก็นอน ยิ่งนอนเยอะยิ่งหายเร็ว ถ้านอนไม่หลับหมอจะให้ยานอนหลับมาด้วย ก็กินไปซะ วันรุ่งขึ้นหมอนัดอีกรอบ วันนี้เริ่มเห็นชัดแล้ว ตื่นมายังเคืองๆอยู่ ยังมองไม่เห็นเกือบ 100% ไม่ต้องตกใจ เพราะมันจะค่อยๆชัดขึ้นเอง แล้วอีก 2 อาทิตย์ค่อยมาหาหมออีกที หลังจากทำห้ามตาโดนน้ำโดยเด็ดขาด 7 วัน และต้องหยอดยาแก้อักเสบตามหมอสั่ง และหยอดน้ำตาเทียมอย่างเคร่งครัด แต่งหน้าได้ แต่เว้นรอบดวงตาไว้หน่อยนะ ส่วนของแอดตาแห้งมาก กับต่อมไขมันใต้ตาเยอะ ตาเลยอักเสบนิดหน่อย หมอเลยให้พักยาวๆ หยอดยาแก้อักเสบทุก 2 ชั่วโมง และน้ำตาเทียมทุก 1 ชั่วโมง ตอนนี้ถึงยังจะเคืองอยู่ ขนาดมองไม่เห็นถึง 100% แต่มองโลกสดใสมากที่สุดในชีวิตเลยล่ะ